มาแล้วจ้า ตังโตโอชามาแล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปคาเฟ่กันจ้า แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นร้านคาเฟ่เค้กหรือกาแฟนะ เพราะวันนี้เราจะพาไปคาเฟ่หมูกระทะกันจ้า ร้านนี้ก็คือ Know name cafe ร้านหมูกระทะย่านรังสิตคลองสามนั่นเอง รับรองว่าถูกใจทั้งสายหมูกระทะ และโดนใจสายคาเฟ่แน่ๆ เพราะในร้านคือสวยมาก เก๋มาก อารมณ์แบบเป็นคาเฟ่สไตล์อเมริกายุค แปดสิบ เก้าสิบ สีสันภายในร้านเนี่ยตกแต่งได้สดใสเรียกว่านั่งโต๊ะไหนมุมไหนก็ถ่ายรูปออกมาสวยดูดีไม่ซ้ำใครแน่นอน และส่วนของอาหารนั้นก็ดีไม่แพ้กัน เพราะในร้านก็จะเป็นหมูกระทะแบบจัดมาเป็นชุดๆ ชุดเล็ก กลางใหญ่สั่งได้หมด แต่ที่สั่งมาก็เป็นชุดกลางนะ ก็จะมีทั้งหมูสามชั้น เบคอน หมูนุ่ม เครื่องในต่างๆ ปลาหมึกกุ้ง แต่คือแบบกุ้งตัวโตมาก เนื้อเน้นๆไปเลยจ้า ซึ่งบอกเลยว่าของต่างๆเนี่ยดูสดแล้วก็สะอาดจริงๆ รับรองได้ว่าติดใจแน่นอน สิ่งสำคัญของหมูกระทะที่ดีเนี่ยก็ต้องดูที่น้ำจิ้มด้วย ทางร้านก็มีให้เลือกทั้งแบบน้ำจิ้มหมูกระทะกลมกล่อม น้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสชาติกำลังพอดี เผ็ดนิดๆ เปรี้ยวตามมาหน่อยๆ เสียงเนื้อหมูที่ลงบนกระทะเนี่ยผ่านไฟร้อนๆนี่มันรู้สึกดีจริงๆ เหมือนอย่างที่ใครๆบอกไว้ว่าหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง ใช่ไหมจ๊ะ และก็มาร้านนี้อีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเลยก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวที่เนื้อหมูนุ่มมากๆ ซอสที่หมักมาก็ฉ่ำเยิ้มแบบถูกใจสายบาร์บีคิวแน่นอนจ้า และสุดท้ายสำหรับสายดองที่ร้านนี้เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายทั้งกุ้งดอง แซลมอนดอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอจัดกุ้งดองน้ำปลามาก่อน ซึ่งตอนที่พนักงานเดินมาเสิร์ฟถึงกับตกใจในความใหญ่ของกุ้งจริง เพราะกุ้งที่นี่เนี่ยเขาสดแล้วก็ตัวใหญ่ ดองมาได้รสชาติพอดิบพอดีเนื้อเด้งกรอบสะใจ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แบบเผ็ดซี้ดสุดๆไปเลยจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตังโตโอชาก็คือเคล็ดไม่ลับทำแล้วรวยสำหรับที่ร้านโนเนมหมูกระทะก็คือ การตกแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เพราะดึงเอาสิ่งที่คนสนใจทั้งสองอย่างมาไว้ด้วยกันนั่นก็คือ การทำร้านคาเฟ่และก็ร้านหมูกระทะมารวมไว้ในที่เดียวกัน ซึ่งร้านทั้งสองอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านที่นิยม ที่ใครๆต่างก็ต้องอยากเข้ามาชิม เข้ามาเช็คอินกันทั้งนั้นเลย ก่อนจากการไปนะจ๊ะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจในทุกๆช่องทางด้วยนะจ๊ะ หรือใครมีร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ก็ฝากบอกมาได้เลย วันนี้ขอไปเยียวยาตัวเองด้วยหมูกระทะร้อนๆอร่อยๆต่อนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า